สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับ Teacher มะลิเหมือนเช่นเคยนะคะ ในสื่อการเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ Teacher มะลิก็จะพานักเรียนมาเรียนเนื้อหาในเรื่อง การคูณจำนวน 2 หลักกับจำนวน 2 หลักนะคะ และก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันนะคะ Teacher มะลิจะพานักเรียนไปท่องสูตรคูณก่อน ซึ่งจะเป็นการท่องสูตรคูณตามเนื้อเพลงนะคะ ยังไงให้เราไปติดตามกันได้เลยค่ะ
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 7 14 2 8 16 2 9 18 2 10เป็น20 2 11เป็น22 2 12เป็น24
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15 3 6 18 3 7 21 3 8 24 3 9 27 30เป็น30 31เป็น33 32เป็น36
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 32 4 9 36 40เป็น40 41เป็น44 42เป็น48
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
5 1 5 5 2 10 5 3 15 5 4 20 5 5 25 5 6 30 5 7 35 5 8 40 5 9 45 50เป็น50 51เป็น55 52เป็น60
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืม ลืมลืม
6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24 6 5 30 6 6 36 6 7 42 6 8 48 6 9 54 60เป็น60 61เป็น66 62เป็น 72
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
7 1 7 7 2 14 7 3 21 7 4 28 7 5 35 7 6 42 7 7 49 7 8 56 7 9 63 70เป็น70 71เป็น77 72เป็น 84
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48 8 7 56 8 8 64 8 9 72 80เป็น80 81เป็น88 82เป็น96
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
9 1 9 9 2 18 9 3 27 9 4 36 9 5 45 9 6 54 9 7 63 9 8 72 9 9 81 90เป็น90 91เป็น99 92เป็น 108
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
10 1 10 12 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 10เป็น100 10 11เป็น110 10 12เป็น120
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
11 1 11 11 2 22 11 3 33 11 4 44 11 5 55 11 6 66 11 7 77 11 8 88 11 9 90 91 10เป็น110 11 11 121 11 12 132
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
12 1 12 12 2 24 12 3 36 12 4 48 12 5 6 10 12 6 7 12 12 7 8 14 12 8 9 16 12 9 108 12 10 120 12 11 132 12 12 144
สูตรคูณเพลินเพลงบรรเลงแล้วท่อง ใครมัวยิ้มย่อง ไม่ท่องก็ลืมลืมลืม
นักเรียนคะ เรามาเข้าเนื้อหาการคูณจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักกันต่อเลยนะคะ การคูณจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักนี้นะคะ นักเรียนเราอาจจะกระจายจำนวนใดจำนวนหนึ่งก่อนนะคะ และนำจำนวนในแต่ละหลักไปคูณกับอีกจำนวนหนึ่ง จากนั้นนะคะ เราก็นำผลคูณที่ได้นะคะ มาบวกกันนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นทริคในการคูณจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักนะคะ นักเรียน เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ นักเรียน teacher นำ13 คูณด้วย 12 teacher จะแสดงวิธีการคูณในแนวตั้งนะคะ นักเรียน 13 คูณ 12 เราจะเริ่มคูณด้วยการนำ2 ไปคูณกับ 13 ก่อนนะคะ เริ่มคูณในหลักหน่วยค่ะ 2 คูณ 3 ได้ 6 เราก็เขียน 6 ในหลักหน่วย ต่อไปนะคะนำ2 ไปคูณ 1 ในหลัก 10 นะคะ 2 คูณ 1 ก็ได้ 2 เราก็เขียน 2 ให้ตรงกับเลข 1 ในหลัก 10 ก็จะได้เป็น 26 นะคะ นักเรียน นักเรียนคะ นักเรียนจะเห็นว่า 26 ก็คือผลคูณของ 2 กับ 13 นั่นเองนะคะ ต่อไปขั้นที่ 2 ค่ะ เราจะนำเลข 1 ในหลัก 10 ไปคูณกับ 13 นะคะ นักเรียน นักเรียนจะเห็นว่า 1 อยู่ในหลัก 10 ความหมายก็คือมีค่าเท่ากับ 10 นั่นเองนะคะ ดังนั้นในหลักหน่วย teacher ก็จะเขียน 0 ไว้ก่อนนะคะ จากนั้นก็นำ 1 ไปคูณ 3 ในหลักหน่วย 1 คูณ 3 ได้เท่ากับ 3 teacher ก็เขียน 3 ในหลัก 10 ค่ะ แต่ต้องเขียนให้ตรงกับเลข 1 ต่อไปนะคะ นำ 1 คูณ 1 ก็ได้เท่ากับ 1 นะคะ 1 ในที่ว่านี้ก็คือ 1 ในหลัก 10 นะคะ พอเราได้ 1 ปุ๊บ เราก็เขียน 1 ถัดมาทางซ้ายมือ นักเรียนคะ นักเรียนจะเห็นว่า 130 ก็คือผลคูณของ 10 กับ 13 นั่นเอง เพราะว่าเลข 1 ของเราอยู่ในหลัก 10 มีค่าเป็น 10 นั่นเองนะคะ ต่อไปขั้นที่ 3 นะคะ นักเรียน เราจะนำผลคูณ 2 บรรทัดมาบวกกันนะคะ โดยที่เราจะนำ 26 บวกกับ 130 นักเรียนคะ ในหลักหน่วยนะคะ เราก็นำ6บวก0ได้เท่ากับ6นะคะ อันนี้คือหลักหน่วยนะคะ ต่อไปหลัก10ค่ะ หลัก10เราก็นำ2บวกกับ3ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ5นะคะ ต่อไปหลักร้อยค่ะ หลักร้อยได้1ดังนั้น13คูณ12ได้เท่ากับ156นั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างที่2กันนะคะ teacher นำ62คูณด้วย14 teacher จะเขียนแสดงการคูณในแนวตั้งนะคะนักเรียน โดย teacher จะเริ่มนำเลข4ในหลักหน่วยไปคูณกับ62ก่อนนะคะ แล้วจากนั้นนำ4ไปคูณ2เราก็ได้เท่ากับ8เขียน8ในหลักหน่วย ต่อไปนะคะนำ4คูณ6ได้24 teacher ก็เขียน4ในหลัก10นะคะ และเขียน2ไปทางซ้ายมือได้เป็น248 ซึ่ง248คือผลคูณของ4กับ62นั่นเองนะคะ ต่อไปขั้นที่2นะคะ เราจะนำ1ในหลัก10ไปคูณกับ62แต่1ในหลัก10มีค่าเป็น10ถูกต้องไหมคะนักเรียน ฉะนั้นในหลักหน่วย teacher ก็จะเติม0ไว้ก่อนนะคะ แล้วจากนั้นก็นำ1คูณกับ2ในหลักหน่วยนะคะ ต่อไป1คูณ6ในหลัก10ได้6 teacher ก็เขียน6ในหลักร้อยได้เป็น620ซึ่ง620คือผลคูณของ10คูณกับ62นั่นเองนะคะ ต่อไปขั้นที่3ค่ะ เรานำผลคูณจากขั้นที่1และขั้นที่2มาบวกกันนะคะนักเรียน ซึ่งก็คือ248บวกด้วย620ในหลักหน่วย teacher ก็นำ8บวก0ก็ได้เท่ากับ8ในหลัก อะไรคะ ในหลักหน่วยนะคะ ต่อไปในหลัก10นะคะ4บวก2ได้6ต่อไปในหลักร้อย2บวก6ได้8นะคะ ดังนั้นคำตอบก็คือ 868 ดังนั้น 62 คูณ 14 ก็ได้เท่ากับ 868 นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนได้รับชมคลิปวิดีโอ เนื้อหาพร้อมตัวอย่างการคูณจำนวน 2 หลักกับจำนวน 2 หลักนะคะ เป็นยังไงคะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ เดี๋ยว teacher จะสรุปให้นักเรียนฟังอีกรอบนะคะ การคูณจำนวน 2 หลักกับจำนวน 2 หลักนะคะ นักเรียนเราอาจจะกระจายจำนวนใดจำนวนหนึ่ง และจากนั้นนะคะ เราก็นำจำนวนในแต่ละหลักไปคูณกันอีกจำนวนหนึ่งนะคะ หรือนำไปคูณกันนะคะ แล้วนำผลคูณที่เราได้นะคะ มาบวกกัน เราก็จะได้คำตอบของผลคูณในข้อนั้นนะคะ ดังตัวอย่างที่ teacher ทำให้นักเรียนดูนะคะ
นักเรียนคะ กิจกรรมนะคะ teacher มอบหมายให้นักเรียนไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนนะคะ พร้อมกับฝึกท่องสูตรคูณแม่ 2 ถึงแม่ 12 มานะคะ การท่องสูตรคูณนี้นะคะ ให้นักเรียนฝึกท่องตามบทเพลงก็ได้ หรือใครมีแบบสูตรคูณก็สามารถฝึกท่องได้เลยนะคะ ถ้ายังไงเราจะมาพบกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน